เอาละครับกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะฮะเราจะมา full team นักเตะยอดเยี่ยมของโคปาอเมริกาครับ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะที่ผ่านมามันหมาดๆเลยนะครับผมที่จบพร้อมกับยูโรเลยนะฮะแชมป์คืออาร์เจนตินานะครับผมและมีนักเตะอาร์เจนตินาฮะติดมาถึงกี่ตัวมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว เจ็ดตัววะไม่ใช่ไหมตัวนี้โคลัมเบีย จำไม่ได้คนนี้โคลัมเบียนะฮะติดมาถึงหกตัวนะครับผมเยอะมากนะครับโคลัมเบียมีหนึ่ง สอง สาม สี่ โคลัมเบียมีสี่นะฮะแล้วก็อุรุกวัยจะมีหนึ่งนะฮะเท่ากับเศษตัวพอดีนะครับผม เนี่ยผมขึ้นรูปให้ตามนี้เลยนะครับแต่ภาพผมเป็นอะไรนี่กระพริบกระพบจังเลยเนี่ยอย่ากระพริบเลยจ้า <laughs> เป็นไรวะ นี่ฮะผมจัดมาได้ประมาณนี้เลยทุกคนนะคือแบบที่อัพผมไม่พอแล้วนะครับแต่ขอไม่ตรงตำแหน่งอย่างหนึ่งนะฮะคือโรดริเกสนะครับขอเปลี่ยนกับเดปอลนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะเดปอลเล่นได้ทางปีกซ้ายต่ำด้วยนะฮะแต่โรดริเกสเล่นปีกซ้ายต่ำไม่ได้นะครับในเกมนะครับผมแต่ในชีวิตจริงเล่นได้นะ นี่ครับประมาณนี้นะฮะกองหน้าเราเป็นหลุยส์ซัวเรสคู่กับมาร์ติเนสนะครับกองกลางก็ถือว่าแน่นนะฮะบางตัวของโคลอมเบียเรายังไม่รู้จักเลยผมยังไม่รู้จักเลยนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ย เหมือนเคยเห็นผ่านผ่านตานะครับอยู่พรีเมียร์ลีก นะครับผม แล้วก็นี่ นี่ครับโรดริเกสฮะ เดปอล โรดริเกสคือแบบโคตร peak อะในครั้งเนี้ย peak มากๆนะครับคือเล่นดีจะจัดเลยนะฮะ ไม่เท่าแบบครั้งก่อนที่แบบเขาแบบไม่ค่อย top form นะฮะคือแบบเขา drop ลงมาเยอะนะแต่ก่อนอะนะครับตอนที่แบบถูกมาดริดดองนะฮะ แล้วก็ไปเล่นให้บาเยิร์นแล้วก็โอ๊ยเยอะแยะหมดจำไม่ได้ละ นี่ครับมีดิมาเรียนะฮะ ซ้ายคนนี้สำหรับผมผมก็ไม่รู้จักแต่ถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นนะครับ เป็นแบ็กซ้ายของมันชื่ออะไรวะลียงใช่ไหม ผมพูดถูกปะ ชื่อทีมลียงปะจำชื่อไม่ได้นะครับนี่มาร์ติเนสนะฮะ ตัวนี้ ของแมนยูนี่ครับยืนคู่กับนี่ซันเชส ซันเชสล่างนี้ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันเคยอยู่ทีมไหนมาก่อนก่อนจะย้ายมาไอ้กาลาซารายอะไรสักอย่างเนี่ย เคยอยู่สเปอร์ป่ะถ้าที่ผมจำไม่ผิดอ่ะใช่คนเดียวกันป่ะ ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับจำไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่จำได้ว่าค่อนข้างเหนียวอ่ะ แล้วก็แบ็คขวาของตัวนี้ครับผมทีมอะไรก็ไม่รู้ฮะ ประมาณนี้นะครับมีแค่ตัวจริงนะสำรองเราไม่มีนะครับเพราะเราเป็นจัดทีมตามรูปนี้เลยนะฮะที่ผมติดไว้เลยนะครับผม รูปแบบทีมยอดเยี่ยมของโคปาอเมริกาในปีนี้นะครับในครั้งนี้นะฮะโอเคครับทุกคนนะฮะไปลุยกันในเกมดิวิชั่นครับว่านักเตะ ยอดเยี่ยมโคปาอเมริกาจะโหดจะตึงแค่ไหนครับไปครับ let's go
A few moments later.
เอาละครับกราบสวัสดีชาว eFootball มาครับผมเอาเลยแล้วกัน กราบสวัสดีไปทีเดียวแล้วก็เอาเลยไงมาร์ติเนสปีต้นดีกว่าดีกว่าซัด โทษทีครับ คือ ก็คือ นักเตะยอดเยี่ยมโคป้า ก็คือตัวนี้คือตัวเด็ดของสุดของอาเจนนะครับแค่นั้นแหละ ยิงให้อาเจนเข้ารอบ ยิงให้อาเจนแบบได้ประตูชัยและแชมป์อะถึงตอนเนี้ย ก็คิดดูแล้วกันนะฮะ ภาพตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องนี้เว้ย ผมต้องเช็คภาพบ่อยๆนะฮะ เปิด ซันเชสกองหลังเนี่ยผมคุ้นมากเลยนะ เหมือนจะเคยอยู่ทีมสเปอร์เลยใช่ปะ แล้วค่อนข้างเก่งด้วยนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยใครยิงเนี่ย ยิงโคตรแรง ล้ำหน้าครับท่าน ล้ำหน้าครับผม ฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์ล่างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ ยิงแรงจัดอะ ลูกเนี้ย ฝากตัวนี้ฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง ฝั่งนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ฝั่งนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ฝั่งนี้สวยงามแล้วแทงต่อปั๊บ ผิดตัวฮะ <laughs> ตอนนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ผมอ่านแล้ว เขาชิงหนึ่งสองสามสี่เขาพลาดไง แล้วพลาดปุ๊บผมสวนกลับอย่างรวดเร็ว โอ้โหจานล้วงหลัง แบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะ แทงครับ ไปครับซัวเรสฮะซัวเรสครับผม ตบมาแล้วไปต่อครับ เดี๋ยวเป่าครับจังหวะนี้เปิดป้อม ป้อม ได้ประตูไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ ได้ประตูครับ งง งงไปหมดละ งงจริงนะเนี่ย ผมบอกเลยว่าโคป้าอเมริกาเล่นง่ายกว่ายูโรเยอะเลย ไอ้นักเตะยอดเยี่ยมเนี่ย ยูโรมันไม่มีกองหน้าทุกคน มันเล่นยากจริงนะครับ ไม่มีกองหน้า เล่นโคตรยากอ่ะ บอกก่อนนะ ยากสุดๆอ่ะ แต่มีกองหน้าถือว่าเล่นโอเคนะ อ่า เป็นกองหน้าสองตัวเนี่ยเล่นง่ายเลยนะเป็นแผนเบสิกทั่วไปด้วยนะครับ คือไม่มียูโรผมต้องเอา กองกลางเล่นขึ้นแบบกองหน้าแล้วมีแค่ปีกอ่ะ นะฮะ แต่ภาพไม่ไหวแล้วทุกคน พูดจริง โอ้โห ภาพไม่ไหวจริงว่ะ ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ คือภาพหนักแล้ว เริ่มหนักแล้ว โอ้โห เริ่มหนักแล้ว อันเนี้ย ผมขอปรับเลย รอผมนึง ขอยิงก่อนนะฮะ แทงต่อ เข้าพวดแบบนี้ แตะทีนึงครับ ทีนึงครับ แล้วฝากแล้วผมตบมาแล้วผม นี่ไง จ่ายชิวๆไง ขอภาพนึงฮะ ทีนี้ เอ้า หนักละ หนักจริงๆครับภาพผมเนี่ย เฮ้ยเศร้าอ่ะ เศร้ามากเลยทุกคนรู้ปะ คือไม่อยากให้ไม่อยากให้มันเป็นอ่ะ มันกระพริบไปกระพริบมานะ ผมต้องหาวิธีแก้นะฮะ ซันเชสถึงก่อนโอ้โหมันปั่นไกลว่ะ เปิดไกลครับผม ไปเยี่ยง ยังไงฮะ ยังไงผมอ่าน แล้วผมอ่านได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่ได้ครับผม อ่า ฝากนี้ ฝากนี้ โอเคครับ เอาไม่ได้ครับ จังหวะนี้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว สวยเพื่อนเลยไมเนส คือแบบ เหมาะกับการที่เป็นกองหลังระดับโลกมากเลยครับเพื่อน แทงครับ แทงครับ วิ่งครับ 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 ถึงจะไม่เร็วฮะ แต่ต้องหมุน โอ้โห เขาดักหลังผมเลยนี่ เราจะหมุนตัวออกมานะฮะ เรียบร้อย อย่าช้า ลาโดน่า เป็นตำนาน อาเจซะเปล่าฮะเพื่อน ไม่ได้ละ ข้าง ข้างไม่เห็น ข้างไม่เห็น ผมเปลี่ยนหมดอะ ผมวิ่ง วิ่งเบี่ยงหมดอะ นี่ฮะ วิ่งเบี่ยงหมดอะ ลามีนยาเมา เฮ้ย โอ้ แอสซิสต์เกือบเฟี้ยวเมื่อกี้ แอสซิสต์เกือบเฟี้ยวฮะ เฮ้ย นิโควิลเลียมเหรอ ไอ้จูดนี่วะ ไม่ใช่จูด วินี่ จะยิงไกลหรือเปล่า จะเอาอะไรไปยิงไมเนสผม หืม ไมเนสผมอยู่เกือบทุก ทุกตำแหน่งนะ เอาจริง ขาดแค่กองกลางนะฮะ คือไมเนสโก ไมเนสกองหลังเนี่ย ไมเนสกองหน้าเนี่ย ครบทุกตำแหน่งแล้วนะ เหลือแค่กองกลางเท่านั้นเองนะครับผม ถ้ามีกองกลางคือ ครบถ้วนอะ เอาจริง ครบถ้วนอะ บอกเลย โหดจัดแค่นั้นแหละ มาครับ เราอ่านฮะ แทง เฮ้ย ออกข้าง ตามสุดปะวะ ไม่ส่งให้ใครเนี่ย เรียบร้อยต้องตัดครับผม ฝากครับเบิ้ลครับ โซเลส ไม่ใช่โซเลสละ ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตึ๊บตึ๊บ อ่านกลางฮะ ยังไงครับ อืม วิขนาดไม่ได้อัพเลยเนี่ย แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมเนี่ย ชิบหายละ ลามีนยังไงเออ ลามีนโดนมาริเนสของจริงว่ะ ซันเชสฝาก ระเบิดหนึ่งสอง ปั๊บ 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 แทงไปแล้วครับ หลุยซัว หลุยซัว ได้ไหม ไม่ได้ครับผม โอ้โห หลุยซัวเกือบเฟี้ยว เอาจริง โอ้ มาริเนสแม่งดักเก็บหมดเลยอะ โหดจัด เดี๋ยวเปล่าครับผม หมุนมาเจอว่ะ เดี๋ยวเปล่าได้อยู่ฮะ เบิ้ลมาเพื่อน ไม่ได้ครับ อยู่หลังเขาอีก ดีจริงๆ อ่านะครับผม มาร์ติเนส ขอความแม่นยำหน่อยเพื่อน มาร์ติเนส ผมแนะนำเลย ใครยังไม่มีกองหลังดีๆฮะ มาร์ติเนส หนึ่งในนั้นที่คุณต้องเลือก ไปครับผม ไม่ได้ฮะ แตะคือหลังมา ชิบหายละ มีคนให้ผมอ่านไหม สักคนหนึ่งก็ยังดีให้ผมอ่าน แทงมาจังหวะนี้ โอ้โห แบ็กซ้ายก็โหดนะ ขนาดยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย ร่าง base player ด้วยนะครับ ฝาก ฝาก ชิบหายละ ทั้งคล่อง ทั้งเร็วมานิดอะ บอกก่อน คือผมยังเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะฮะ เข้ามือเมื่อไหร่คือจบ แค่นั้นแหละ อย่าช้าให้หนู ตัวเล็กก็ไม่สนใจหรอก แทงครับ โอ้โห หนึ่งสองโคตรเฟี้ยวแล้วผมเร็วกว่า <laughs> ตัวเล็กเร็วกว่าคาฮิมิได้ไงวะ แต่ดักบอลดีกว่าโทษทีครับ น้องชาย น้องชายโทษทีครับ หลังหักนะ บนครับผมกลางฮะโอ้โหส่งไปแล้วอ่ะมันไม่ส่งให้ผมอ่ะเห็นปะมัน delay นะครับอันนี้คือ delay นะฮะจิบหายแล้วครับบอลสองคนเลยไหมล่ะไม่เข้าสองคนขอหน่อยขอหน่อยจังหวะนี้ลามินยามาเปิดมาครับโทษทีฮะไม่เน้นเก็บบอลไว้ได้ครับผม ดิมาเรียครับฝากง่ายๆครับผมง่ายๆครับไม่ได้ฮะง่ายๆแต่ไม่ได้ทำยังไงดีจังหวะนี้แล้วเขาชิงหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ลามีนอีกแล้วลามีนครับปาดไม่ดีฮะเห็นในยูโรครับสี่แอสซิสต์ก็จริงนะครับแต่โทษทีนะฮะชีวิตจริงมันคนละอย่างกันเพื่อนบอกเลยลามีนน้องเลิฟยังไงครับเราหน้ายิงไกลโดนล้วงฮะแล้วแทงต่อครับผมปาเลยครับอเล็กซานโดไปนี้แต่อย่าเพิ่งสะดุดผมชิวฮะอาจารย์อาจารย์โคตรชิวอะเนี่ยไอ้ไม่เข้าแม่งเฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละเฮ้ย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 อะไรเขาปล่อยเนี่ยเนี่ยคืออันนี้เขาแบบโดนยิงอยู่แล้วเขารู้แล้วอะเขาปล่อยเลยอะคนภาพมันกระพริบขอไปทุกคนจริงๆนะฮะถ้าแบบดูแล้วแบบมันไม่ได้ประยูไม่ได้เนี่ยขอไปจริงๆครับเดี๋ยวผมไปปรับแก้มาให้ในคลิปหน้านะฮะทีนี้ต้องขอไปจริงๆทุกคนมันมีปัญหาสักอย่างหนึ่งของผมเนี่ยเนี่ยตัวนี้ปะเนี่ยทุบไปพังแล้วเฮ้ยทุบปุ๊บหายเลย <laughs> ไม่หายตัดเลยฮะตัดเลยนะตัดไปเลยปั๊บนี่ครับทุกคนฮะมาแล้วครับผมตามนั้นนะฮะที่เราเห็นกันนะครับที่แกกดออกฮะท้ายเกมปุ๊บกดออกเลยครับโดนผมยิงลูกต่อไปเนี่ยคือแทงหลุดปุ๊บกดออกเลยถึงทีมจะโหดขนาดไหนอ่ะโดนไมเนสผมเก็บอ่ะบอกก่อนนะครับไมเนสไม่ใช่กองหลังเล่นๆนะเว้ยร่างฟรีขนาดนี้คือแบบโหดจัดอะผมพูดจริงดูดูให้ใครดูค่าพลังก่อนแล้วกันนะฮะ stat build up นะครับค่าพลังนะฮะเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าสิบสองครับดักบอลโคตรดีฮะถึงตัวจะเล็กแต่ใจใหญ่แค่นั้นแหละแล้วคือดูดิแล้วผมมีนี่ไงตัวโหดฮะมาติเนสโกนะฮะเลไม่อีกหนึ่งมาติเนสครับผม <laughs> ลาตาโลมาติเนสครับกองหน้าครับผมลิซาโดมาติเนสโอ้โหไม่กี่มาติเนสวะแล้วนี้อันนี้มันอ่านว่าไงเนี่ยมาติเนสเนี่ยไม่รู้นะครับไม่มีชื่อข้างหน้าให้เห็นนะแต่คือมาติเนสสามตัวในทีมอะคิดดูแล้วกันแล้วโหดทุกตัวครับแค่นั้นแหละโคตรแบกอาร์เจนตินาบอกเลยนะฮะเดเปาก็โหดเนี่ยดิมาเลก็โหดแล้วแบ็คแบ็คซ้ายดีจัดเลยของอาร์เจนอะใช่ของอาร์เจนใช่ไหมดีจริงๆนะทุกคนนะตัวนี้แบบเหมือนจะเห็นผ่านๆแต่ไม่เคยรู้จักเลยนะครับจะดีจริงๆฮะตัวนี้โอเคครับทุกคนนะฮะเป็นไงการ full ของเราเนี่ยฮะ full ทีมยอดเยี่ยมของโคปาอเมริกานะครับผมถึงจะไม่มีตัวแบบร่างโหดนะฮะแต่เราก็สามารถซื้อร่าง base มาเล่นกันได้สนุกสนานนะครับได้ feel กันไปนะฮะได้อรรถรสกันไปนะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะหากใครชอบหรือใครแบบอยากดูคลิปอื่นนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปไหนบอกได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ